Microsoft เพิ่งประกาศว่า quantum chip อันใหม่ของเขา อาจจะทำให้เรามีควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่สามารถใช้ได้ภายในไม่กี่ปี แต่ว่านักฟิสิกส์หลายคนไม่เชื่อเขา เดี๋ยวนี้มาดูกันครับ Microsoft ถือว่าเป็นบริษัทที่ค่อนข้างแปลกในสาขาของ Quantum Computing เพราะว่าเขาเลือกที่จะใช้ qubit ที่ใช้เทคโนโลยีที่ไม่เหมือนใคร Google กับ IBM ที่ทำเรื่อง Quantum Computing เหมือนกัน เลือกที่จะใช้ qubit ประเภทที่เรียกว่า superconducting qubit ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เราค่อนข้างคุ้นเคยและใช้มาหลายสิบปีแล้ว Microsoft ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า topological qubit ซึ่งยังไม่มีใครสามารถสร้างได้จริงเลย ซึ่งเทคนิคนี้จะใช้ particle ประเภทหนึ่งที่เรียกว่า Majorana particles ซึ่งไม่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ว่าใน paper ล่าสุดของ Microsoft เขาบอกว่าเขาสามารถสร้าง particle พวกนี้ได้จริงๆ ผ่านสิ่งที่เรียกว่า nanowire ซึ่งคือสายไฟที่มีขนาดระดับอะตอม เหตุผลที่ Microsoft เลือกที่จะใช้เทคนิคนี้ก็เพราะว่า qubit ประเภทเหมือนของ Google กับ IBM ถือว่าเป็น qubit ที่บอบบางมาก ถ้าเรามีอะไรสักอย่างจากข้างนอกมารบกวนแค่นิดเดียว มันจะทำให้ระบบนี้พัง แต่ว่า qubit ที่ทำมาจาก Majorana particle เหมือนของ Microsoft สามารถต้านทานสิ่งรบกวนจากข้างนอกได้มากกว่า Microsoft บอกว่าในไม่กี่ปี เขาจะสามารถสร้างชิปที่มี qubit เป็นล้านอันได้ โดยที่เขาจะใช้เทคนิคนี้ แต่ว่านักฟิสิกส์หลายคนรวมถึงผมเองด้วย ก็ยังไม่มั่นใจว่าเขาจะทำได้จริงหรือเปล่า ชิปที่ Microsoft เอามาโชว์ในรูปนี้ เป็นชิปที่มี qubit แค่ 8 ตัว ซึ่งต่ำกว่าของ Google ที่มีเป็นร้อยตัวเยอะมาก และถ้าเราอ่าน paper ของ Microsoft ดีๆ เราจะเห็นว่าเขาบอกว่าการทดลองนี้ไม่ได้พิสูจน์ว่าในชิปของเขามันมีพวก topological qubit พวกนี้จริงๆ มันมีหลักฐานว่าสิ่งที่อยู่ในชิปของเขาอาจจะเป็น qubit พวกนี้จริงๆ ก็ได้ แต่ว่ามันก็มีโอกาสค่อนข้างสูงที่มันจะเป็นอย่างอื่น จริงๆ แล้ว Microsoft เคยเขียน paper เรื่อง Majorana particle มาแล้วเมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้ว แต่ว่า paper นี้โดน retract เพราะเขาเห็นว่าข้อมูลใน paper นี้มันผิด ก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเอา Majorana particle พวกนี้มาใช้จริง ๆ ได้หรือเปล่า